สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เพจน้องใหม่เรื่องสยองขวัญยามค่ำค่ะ พอดีว่าวันเนี้ยมีพี่ที่รู้จักฝากเรื่องมาเล่า จริงๆแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่องแรกที่ที่ที่แบบเริ่มเริ่มเลยเริ่มเริ่มการเล่าเรื่องเลยค่ะ พี่คนนี้ชื่อพี่กุ้ง พี่กุ้งค่ะเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปีที่แล้ว พี่กุ้งกำลังเรียนปวสค่ะ ซึ่งพี่กุ้งเป็นคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็เลยทำให้ต้องเรียนปวสภาคค่ำเนาะ เวลาเรียนก็จะเป็นเวลาเรียนปกติค่ะ หกโมงเย็นถึงสามทุ่ม แต่มันด้วยความว่าพอเป็นภาคค่ำมันก็จะมีบ้างที่เลิกช้า แต่บังเอิญวันที่เกิดเรื่องค่ะ พี่กุ้งเลิกตรงเวลาพอดี สามทุ่มเป๊ะก็เลิกเรียน พี่กุ้งก็เลยชวนเพื่อนๆค่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาค่ะ แต่ค่อนข้างจะมีชื่อเด็กๆนิยมไปกินกัน เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวริมถนนค่ะ พอไปถึงวันนี้โชคดีคนเยอะ ก็เลยทำให้พี่พี่กุ้งแล้วก็เพื่อนๆต้องรอค่ะ แต่ด้วยพอรอเราก็รู้สึกเบื่อกันนะเนาะ พี่กุ้งก็เลยเปิดประเด็นขึ้นมาเลยค่ะ ว่าฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เป็นประสบการณ์เรื่องผีที่ฉันเจอ เพื่อนๆทุกคนก็สนใจเพื่อฟังฆ่าเวลา พี่กุ้งก็เลยเริ่มเรื่องเลยค่ะ แต่บอกนิดนึงค่ะว่าพี่กุ้งเป็นคนที่ค่อนข้างพูดพูดตรงๆแล้วเมื่อก่อนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ พี่กุ้งก็เริ่มเริ่มเรื่องมาเลยค่ะว่าตอนพี่กุ้งเรียนปวชปีสามด้วยความว่าพี่กุ้งค่ะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็เลยทำให้ต้องเรียนภาคค่ำมาตลอด วันที่เกิดเรื่องพี่กุ้งเลิกเรียนค่ะ แล้วก็เดินไปรอรถเพื่อที่จะขึ้นรถเมล์แต่ว่าพอพี่กุ้งเดินไปถึงจะมีกลุ่มนักเรียนทหาร หรือรอดออะค่ะ ยืนรออยู่กลุ่มหนึ่งพี่กุ้งก็เลยต้องรอให้กลุ่มเนี้ยขึ้นไปก่อน พอนักเรียนเดินขึ้นคนสุดท้าย พี่กุ้งก็กำลังจะเดินขึ้นตามไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่กุ้งเหลือบไปเห็นว่านักเรียนคนสุดท้ายไม่มีข้อเท้าค่ะ พอเล่าจบประโยคนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือบริเวณรอบข้าง ไม่มีแม้แต่เสียงรถ ไม่มีรถวิ่งผ่าน ไม่มีเสียงลม ทุกอย่างเงียบสงัดค่ะ ทำให้ทุกคนเริ่มประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับความบังเอิญตรงกัน ทำให้เพื่อนๆทุกคนไม่อยากที่จะฟังต่อ แล้วพอเราอยู่ข้างข้างทาง เสียงของการเล่ามันก็ดังขึ้น โต๊ะข้างๆที่ทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ ก็ไม่แน่ใจว่าด้วยความบังเอิญหรือเพราะว่าอินกับเรื่องที่เล่า ทุกคนเช็คบิลค่ะ แล้วกลับบ้าน พอทุกคนรู้สึกกลัวก็ไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวละ ก็แยกย้ายกันกลับ แต่ความบังเอิญและความโชคดีค่ะ หอพักที่พี่กุ้งอยู่ข้ามสะพานลอยไปก็ถึงค่ะ พี่กุ้งก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เดินข้ามสะพานลอยกลับไปค่ะ พี่กุ้งจะอยู่หอพักหญิงที่เป็น เดี๋ยวขออนุญาตเล่าบรรยากาศหอพักหญิงก่อนเนาะ หอพักหญิงอันเนี้ยค่ะ จะอยู่ห้องละสองคน แล้วห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม ซึ่งจะต้องเดินออกมาทำธุระส่วนตัวที่ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่ได้อยู่ในตัวห้องค่ะ พอกลับถึงห้อง พี่กุ้งก็ทำธุระส่วนตัวแล้วก็ล้มตัวนอนพร้อมเพื่อน ประมาณตีสองได้ค่ะ พี่กุ้งได้ยินเสียงเพื่อนเรียก กุ้ง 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 พี่กุ้งตกใจตื่นค่ะ คิดว่าเพื่อนไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ก็เลยลืมตาดู ปรากฏว่าเพื่อนกำลังหลับอยู่ ก็เลยคิดว่าเพื่อนคงละเมอ ก็ล้มตัวนอนไปอีกค่ะ สักพักหนึ่งพี่กุ้งกำลังจะเคลิ้มหลับก็ได้ยินเสียงอีก เรียกกุ้ง กุ้ง พี่กุ้งก็เลยต้องลุกขึ้นมาดูว่าเพื่อนเรียกหรือว่าเพื่อนละเมอหรือเปล่า แต่สิ่งที่พี่กุ้งเห็นค่ะ เพื่อนหลับสนิท แต่พอพี่กุ้งกำลังจะล้มตัวลงนอนอีกครั้ง สิ่งที่เห็นตรงหน้าเขาคือเงาดำค่ะ ที่เข้ามาตรึงมือแล้วก็ตรึงเท้าเขาไว้ แล้วก็กดเขาลงไปที่ที่นอนทำให้เขาขยับตัวไม่ได้ พี่กุ้งบอกว่าวินาทีนั้นกลัวสุดขีดค่ะ เพราะเงาดำๆ พอมันกระทบกับแสงทำให้รู้ว่าเงาดำๆนั้นเป็นเงาผู้ชาย ซึ่งว่าไม่รู้ว่ามาจากไหน แล้วเงาดำๆก็เริ่มโน้มตัวลงมาหาพี่กุ้งค่ะ แล้วพูดกับพี่กุ้งว่า มึงปากดีนักใช่ไหม มึงจำกูได้ไหม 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 ด้วยความตกใจค่ะ พี่กุ้งก็พยายามดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่ออก โดยพื้นฐานคนเราเนาะ พอเวลากลัวก็จะเริ่มสวดมนต์ สวดมนต์สวดทุกบทที่นึกขึ้นได้ค่ะ แล้วอยู่ๆเงาดำก็หายไป มันเป็นเหมือนประสบการณ์ที่เปิดให้พี่กุ้งอะค่ะ ได้เห็นสิ่งลี้ลับ ได้เห็นผี ได้เห็นอะไรที่มองคนทั่วไปมองไม่เห็น แต่ว่าเสียงเนี้ยค่ะ จะมาเรียกพี่กุ้งทุกๆเวลาตีสองของทุกคืน เป็นระยะเวลาระยะเวลาหนึ่งจนพี่กุ้งรู้สึกว่าพี่กุ้งไม่ไหว เลยทำให้พี่กุ้งต้องย้ายออกจากหอนี้ค่ะ แต่พี่ณจนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะ พี่กุ้งก็ยังหาเหตุผลของเสียงที่มาเรียกพี่กุ้งไม่ได้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวพี่กุ้งคือ พี่กุ้งเริ่มเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นทั่วๆไป หรือคนเราเรียกว่าผีอะค่ะ แต่ก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร อาจจะเกิดจากการท้าทายที่พี่กุ้งเล่าเรื่องของบุคคลที่สามหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ค่ะ แต่ยังไงขอบคุณผู้ผู้ฟังนะคะ ที่เข้ามาฟังเรื่องนี้ แล้วเดี๋ยวผู้เล่าอะค่ะ จะไปหาเหตุผลมาให้ งั้นคืนนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ